ไก่ทำไมเนาะสะโพสปอไก่ทำไมเนาะโรคสะโพน้ำสะโพคันทาสปอไก่คือสโพแต่จืดถึเนาะคันทาก็ไม่ปลางาปลามี่มาดเนึองตะลื้นแต่ไก่โรคต่อมน้ำก็ไม่ปลาเนาะหนีปลาโรคต่อมน้ำมีมาสูสีตะลื้นแต่ไก่ทำไมเนาะตาปลาไก่สะโพไก่ทำไมเนาะตรากรุณาทำไมเนาะสะโพสะโพกรุณาเนาะ ตามงระมเห็ดสบตายาตยาสบสโพราตราสโพกุระตรากุระหลังมุยเต้าอยู่วินงถิมทำไมเนาะสโพอควะสโพอเลียสโพอวีสโพอคำจาสโอมัดสโพอคูลสโพอเมละสโพเอาไหนเอาตัวไหนเนาะเอาในอยู่กับผู้จังแต่กับโพตะดา่นติกเมนโดะสสโพเอาไหนเอาตัวไหนเนาะเอาสทธาตาสโพเอาไหนเอาตัวไหเนาะเอานิตกามุกุต่กเมนนาดสโพเอาไหนเอาตัวไหเนาะเอาเนาะ ก็นะมะสะโพลันเลิ้นปอประมัทเนกูน่าสะโพลันเลิ้นเนาะก็นะมะเรก็สิจารตอมสมุติสิจารตุพระมัทสิจารเราเนณฑ์กูตัมตราเนกูนาะรอวังละนี่เนาะลาตาเนาะเป้ถูลานี่เนาะลาตานะเนปังอ่ะปาราเดียเนาะเรกะเนกูนาะลกะเนี้อมือเอาผ้าเอาเรากะรากูนาะตราตุตราโดดีวางตันมือเอ็นเท่าผพาเอ็นเท่าเลยโดนั่นจะไปเฮตอลูบ้าไม่นี่เอพูดนะเฮตอลูรูนะเฮตอลพูดแต่ไม่เหตูลูบ้าเรกะเนกุน่ะโดนั่นจะลานี่เนาะลาตา เออเงี้ยงกูนาะเด็ดเอ๋ออยู่นาวรุกตราน้ำตรา,ตราสะโพละเล่นเมื่อนี้ยสีบ่บานเนาจ้ะทำไมกูเนาะเงี้ยงกูเงี้ยงกูนาะโดเงาทันนี้ทนันดาวคนธรรมากระโดดแล้วเงากระทันให้โลกะกูเออเงี้ยงกูเนาะเงาทันนี่เนาะทันดนะาวานนนะาสี่ตารางสี่บวมน้ำกูสะกูนะจ้าคนธรรมะสะโพเอาเขามันยื้อนีมิวเนาะนิเจอนิมิววิสิสะสะโพต้อง သမင်ညာသဖို့သဖို့ပငါပရနာဟဲ့ဝိသစ္စသဖို့လောဘနမလသဖို့ဒေါသနောင်းကိနပ်တောက်သဖို့ပငါပရနာအောင်းနေအောင်းတယ်နော်အော်ကိုယ်ထင်တယ်လောဘမန်လသဖို့တရားဒီမယ်နေနော်ဒီမယ်တော့និចကြနေအនិចကြနေနော်အာနိစ္စကိုယ့်ကြည့်နေဒီမယ်တော့ထွားဒီထုမာချာတဲ့သုခနဲ့ဒုက္ခနဲ့နော်ဒုက္ခအော်ຢູ່တပန်းနော်ຢາມບໍ່ຫມົນနေຖຸມາມັນດື່ມໄລဒေါ်လာนี่နော်ဘဲງນີ້နော်ဘဲງດາວ အတ္တနဲ့အနတ္တနဲ့နော်အနတ္တလောဘနာတဲ့အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တဒေါသနာတဲ့အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တရူပခန္ဓာနာတဲ့အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တဝေဒနာနာတဲ့အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တကကောသဘောအမြူမြူပငါပရာနာောင်းစင်စုတုံးသမိုင်းနော်အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တကောနမအနိစ္စသဘောဒုက္ခသဘောအနတ္တသဘောယူနောင်းအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တကရဒယယူနောင်း โลภะเดชเชงตั้นเอต้มโลพาเดชเชงนี้เชงต้มโดสาเดเชงตมวิริยะเดเชงตมปิญญาเดเชงแต่สีปิญญากุณาต่นิจาเนีอนิจจ่าเนาะกสีไดม่นิจเจกันอยู่กูตั้งล้อตกสีชายนาบืนนี่บางเนาะบืนดาวเนาะกสิด้พระมาเจกันกูทศะสีตรากาโปนั่แต่ทมาโปททมาแค่เดียวต้มชายเจกันเชงนี่เนาะเชงดาวเนาะก็นาะปิญญากรุณากรีปิญญาแดนิจาเนี่อนิจจ่นะอันิจจ่กู้สูเด อันจะาอากุสูเดออเนจาก็นามะอันจะดุขะอณัตัสภโพอยู่นานเนาสภาวะอยู่นานเนาเช้งลุเนเช้งลุตเนาเช้งอมีญาเนเช้งตัสานเนนอาจาเหตุทำไมสะโพเนาสามีเงีสภพโอก็นามะลูกตราน้าตราคันท้าสะพวูนเหนเนาะมีคิวเนาเอาขึ้มจเจอเนาะนี่เจอนี่มิโยปังาปราสภพวตอมอมียาสภพวเอากึมาอยูเนา nijani mio visesa sapo tong saminya sapo nikamukko um> su mi ma tarami atuk vipassana ko na sapo na ni chine mio na se kha ba no se ba o yu na boss <ês> ong out twang lopa min po de lopa po se ba o yu na lopa me ni lopa sapo me ni yu na dosa sapo me ni o lopa de yang thar thu thoma aniksa dukha anatta tannya dosa de yang aniksa dukha anatta tannya se lan ba <ra> na cha um> de no ဘုမ္မစီလန်အနိစ္စဒုက္ခနာမဝိပဿနာအကျက်ဓမ္မအကျက်နော်ဝိပဿနာအကျက်စေဘောလောဘစေဘောဒေါသစေဘောပညာစေဘောဝိရိယအနက်ဝိပဿနာသုနဲ့သုတရတဲ့နော်သုတရဝိပဿနာကျက်တဲ့လူနဏစေဘောရုပ်တရားနာမ်တရားတဲ့နော်ကောနမစေပါအမျိုးမိုင်းတိုးတောင်းစေပါပါဓမ္မအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တနတ်ယုခဘုရားကြံကောင်းတော့ငေါတံငွားတူတံငွားခြေကံတ ừng ခြေကံတ ừng ဓမ္မငေါတူရံငေါချင်းရောင်နော်ချင်းတော့ อุมาสู้ข้อบกดานะมบกบาดสู้ขอกรณางาขมงวนาอวามโฉงเนานี่โฉงสู้โฉงต้องขอโฉงสูเงาปอถือโัมาแขะข้อเงาปอถือโัมาแนิจานอันนี้จาเนาะอนนจาก็นะมะเงากรุณาบาลีเหตสัตยุกสัตโรคตรานี่นี่ทำไมตรานี่เนาะโรคตรานี่นี่โรคตรานาเดนิจาอันนิจาไหนเนาะอนนจาเน่ยเนาะนี่กามุโกเาหนาากอานบ้า นี่ตำสถานตะดานแต่นาทำอไมตะดานนีกามุกุติน้ำของสักุสะโพออามีมีเอาไหนเอาตัวไหนเนาะเอาก้วยแตงตะสะโพออามิวแต่นาท่าทีหลุนี้เออทั้งชาลาทำไมเนาะปอโลภะทั้งชาเดะทวาโลภะปอโดสะทั้งชาเดะทวาโดสะปอสถานทั้งชาเดะทวาสถานปอโรคทั้งชาเดะทวาโรคปอเอวีทั้งชาเดะทวาเอหวีเนาะปอทั้งชาลาทั้งชาลาแต่มีมีวนเนาะทีไหนทีตัวไหนเนาะทีทวาที ท่าบาตอมสติทีบาตอมสสวบาตอมปิงยาปอท่าทีนะจ้ะเนาะโอ้อยู่เนาะอหุมานเนี่ยเอหเดียวอันนี้จะดูขานาตาเดิเนี่ยโอโลภะาเมือนเนี่ยซ้เมละโปเมืนเนี่ยโอ้ล้อผเดี๋ยวนี้จะดูข้านาตาเดเนี่ยสี่สีหลวะเนาจ้ะอันน่ะเหตุทำไมเงี้ยเนาะวิปัสสนาเงี้ยกสีนังเงี้ยเนาะจ้ะพวกเนาองลังตั้งแต่สีนังเนี่ยสีนังตัไหนเนาะสี่นังองถึงตังงดือเด่นตังเดินสีนังเนี่ยสีนังตัไหนเนาะ ดอรีวังตัวองโคํมะข้ามึงรวยนี่เนาะรวยตาเนาะท้าเงี้สิมเนาะปอนี่อยู่ละไม่ขาดติตราปอไม่ขาดเลงี Bro ้เดะปอลันเนี Ugh, ่ยปอลันต้นเนาะปอลันปองเง้ยปอดไม่พระราบวงทำไมปวงเนาะพระราบวงปอพระาบวงเงี้ยบวงนะจ๊าเนาะขมซาเนี่ยขมซาต้นเนาะขมซาโค้นมาดีวดาสิพระราบวังกับขมซาปัตตเนาะดีวดาสากุเนทำไมปอตเนาะ ញានបោតតើថាម៉ៃបោតតើណូញានបោតតាមិណ្ឌបាទនេតើថាម៉ៃបួងតើណូញានបួងដៅថាម៉ៃបួងតើណូញានបួងតាព្រះព្រះករុណាអរូបមៃណូញានព្រះករុណាថាម៉ៃណូញានកូនមៈឡង្ការគុណវុយព្រះញានតើទួយសិកខវុយព្រះករុណាថាម៉ៃណូញានអឺសៀងឌីវដាសិណូក៏ចង់ថាម៉ៃបួងតើណូញានបួងដៅថាម៉ៃបួងតើណូញានបួងដៅតេងតើវុយមេព្រះបួងប៉ូលិនអ៊ីនឌីយ៉ាខំគុណ เวลาน้ำคำสาเนี่ยคำสาดาวเนาะกบจนันเงันปวงดาวก็นามะพระรบวงอิงนิยะข้านะถือนี่เนาะถือตาเดินเนาะนี่นำ้ำนี่สะกุถ้าไม่ปวงมาเนะาะเงันปวงาบวา,งา,า,วาพระบปวางบานี่น้ำนี่สะกุนะพระรวงเงันปวงนามะปังเหตตามโพตานคำสาเจ็ดเลยเนะยาะคำสาเจ็ดเอาวิปัสสนาเงัน,นขึน้นเอาแต่ละเล่นเดินมาต่อฮะ vì bà ta để cái <laughs> nào còn chế sĩ cả lá lên là nó mẹ mưu lì thôi vì bà sơn nào cha minh bố nào mà mang nhan bố phô nhan bố để nó nào để đó là đừng à mang cha กิเลสอาทวาขานี่กิเลสอามาสีงานนี่ทุมางานนี่ทวาขาเต่ารังทวาขาเต่าเนี่ยทวาขาเต่าเนี่ยคือเนี่ยทวาขาเต่าทวาขาเต่ารังมาสีนึงเดี๋มักเงยนมักเงยนกระอยนะมักตราพุทธมักตราอยู่เนาอมาสีนึงมาไม่เนากิเลสามาสีนึงมาไม่เนากิเลสาโลภะกิเลสอาสามเณรละเดี๋วิมาสีนึง ตัวสักกิเลสากนะกิเลสากี่าก็เอาไมาสีเนืมาสีนี่หมมยจ้าน่กระนั่ทุมางานนี่ถ้าแขกเต้ารังเตถทาาแขกจะดื่มแต่จีจีเนาะทมาต่งานนี่จ้ะปอเป้ทโลภอปมาสีโล้อผ้ลภะนี่ดื่มเนาะปอจะดื่มนายจ้สิทธกามุกโสิยุ่ขากเานาตรายุ่ขาโลภะทุมาเนทุมาตัเนอีท่าแขกนี้อ่อีท่าแขกนี้ กิาตะเกียจาตุจังตรีเาถแคนี้ถัแคเต้าพอถแคเต้าแต่ละก็ซืมากสัหนเนาะละก็ืมากง้ั่นส่ฮะตื้อแต่ช้งพอใสกลังหลาสด้ฮะคำพาเล่เลยหมนี่กิริสาโปเน่โปต้นอก็นามาเก้นาตราตองไอขนาดสะวงจาตราเต็งเตะกู้สูสะถเตลภะโดสะกิริสาหนี่เนาะหนืเต้าถมาเนี่ยถมาต้นเนาะถมา อันนี้ในการมุขโลพะกิเลสังเป็นหนึ่งเนี่ยเป็นหนึ่งตนเป็นหนึ่งแต่ชังเนี่ยเป็นหนึ่งแต่งานี่เนี่ยเป็นหนึ่งแต่ชังเนาะเป็นหนึ่งแต่ชังก็นามะเออมักเงีอยู่นะแต่เป็แต่ชังนี่จไม่เนาะไม่ดามาสิแต่ชังนี่ไม่ดามาสิแต่งานี่จนรูงว่าพอแค่แต่ดิมเงนเรจะทำ้ท่ามเงีเนาะมากเงี้ยเพิกะละมักเงีเราจะเนาะทำอยางเงอาบ้าเนาะวิปัสนาเงี้ยวิปัสนาเงี้พื่เอาพก่อปลนะทำยางเเอาบ้านเนาะ กามสกัดงอารันรันนมนี่กามสกัด้งยนมินเอานามาวิปัสสนาญางอวิปัสสนาทังนมินเอานามาทังยันพอใครพงยานดราจมึงพงยนเดโนังันามาสีปุไม่เนาะมาสีกิเลสาโทมัโทมัต่างงานนี้จ้าปอลนี่ดิวเนาะ ป๋อเล่นได้ดิมเออพวงนั้นั่นทำไมจ้าเนี่กูรู้นาะกิเลสกามาทุกมักยันกามาทุมาถือกิเลสเนาะจ้าชักแค่ตะเล้งแข็งมาริยวเล่นเดอกมาพี่มาพี่มาพี่ได้ไหมเนาะมาริยวพี่อู้มามีคู่ท่ามีคู่แต่ทึงๆเนี่ยเดชูพี่มีนี่ตำที่เดชูพี่มีทุมาเนี่ยถูมากตัวไหนเนาะไวแต่เดชเลียทัดเอาเนี่ยเอาตัวไหนเนาะเอาดึงกะเมื่นี้เอาดึงกะเออมีเนาะถักกิเลสา กะชูเบดอมที่นาทวันมานะมังหยังกะเดชูตะเล้งมีพี่ถือแล้วแหน่เนาะอละดะหลู่หนิหลู่ดะอละดะเพิกะหลู่เนาะนี่ดอมที่ชูซ้ําบะตนี่เนาะชูซ้ําบะอยู่แต่เนาะจั่นนี่นี่ตมังหยังนี่กะเปะธุระกิริสาอละยามิอยู่เนาะอละถะนะอไกฉีฉีเป็นนี่เด้นี่ตมพงหยังนี่เด้มาแหน่เนาะมารีอุภิกะมารีอุภิละตะเล้งค้างจักข่ามังหยังน่ะโปตะเล้งนิมกะพอมังหยังโปดแล้วนี่ทำมังหยังโปดแล้วบ่เนาะ ကိ <t> ုယ <ısı> ်ញ្ញံတေ <believers> <t> ာ <ısı> <t> ်လ <ısı> ည okay, ်းပါမာလူသခ្យะတလင်းချ Και ံမာလူလံဘီနကြနာເຮັດတိုင်ညာတော့ဘုံဉံအက္ကတကတမညာနောဝိစာဝိကနာညာယူတော့ចាំမင္ ပိသဝေခန erm uh, ာငြံကုရနောထွားခ ్య ထီဒါငြံပညာတဲ့ဒံစုနောထွားခ ్య ထီခ ్య တံညာဟဲ့တမံညာနောပိသဝေခနာငြံထွားခ ్య ထီဒါငြံပညာမင်္ဂလာနောလာလေထွားခ ్య ထီခ ్య တံညာမြို့ဟဲ့တမံညာနောပိသဝေခနာငြံအထွားခ ్య တမိုင်းနေကုရနောလာအတူမွိမန်မာဖုံညာဒုံနေ့ပန်လေပါအောအထွားခ ్య တမိုင်းနောအထီခ ్య တမိုင်းနောအထွားခ ్య အထီခ ్య မင်္ဂညာဖုံညာနေ့ပန် นามกิเลสาวกเปถืเ่นกิเลสาวทปบาตเดินกิเลสาท่าขเนาจาอริยาโปโกพงก็ถอดเล่นโตบันสักระกะนาการโโกพงเนาะท่าขนีกละคารามมักเงนพงเนละละตั้ไหนเนาะลาเนาะท่าขนี่กะปท่นกิเลสาละในละตัไหนเนาะลานี่แะเล่นกิเลสาอากาศมเนี่ยท่าขละใละตัไหนเนาะลากะท่าขกะทีขกะสีขอะไรเงี้ยนะจะให้มเงี้ยเนาะ พิสาวคะนาเงียเนาะพิสาวะนาเงีก็นามะขวนาอริยาูโกภูนาคยอเวและอริยเมื่อเนี่สีหนึ่งเนี่ยสีหนึ่งตัวไหนเนาะสีนงเนาะปพื้อทำไมเนี่ยเวลาพิสาวขนาเงีเอาพิสาวขะนาเงียนเอาแต่งตัวโออยู่นาคละเล่นตมักกระโพนีมากนีโพสมมากสมโผเล่นมากลิโพคุเปทกิริสาขึ้นมาอียู่ขึ้นมาป่ากิริสาไก่เดินขึ้นมาป่ากระทาแข็ลร้านในล้านตั้ไหนเนาะาเนาะก็นามะอริยาภโมินทว่าเล่นกูนานเนี่ตอนพิสาไวคะแนา Khi lễ sáng áo cãi không ai mèo Thôi nào, thoát lá ngay lá đi nào Đó Nghe thằng mũ cố xì Khi lễ sáng áo cãi không ai mèo Khi bà Áo cãi bà bà Áo cãi không ai bà Chì bà Áo cãi chì bà bà Cốp nào chăn nằm mắt Hẹn bố thụ chênh Hẹn nào, sao ai khăn ai ngăn không mày chơi không nào งาดมิวอาจารย์อัตถงกามสกัดต่างเีนมิเอามาวิปัสสนาเงีนอีละวิปัสสนาเงีนมีเอามาม่างเงีนอีละม่างเงีนมีเอามาโพงเงีนอีละโพงเงีนมีเอามาพิสวาคินาเงีนอีละงียนงัดจื๊งงัดมิวพระรามขมายชูงัดชูพระงัดชูเงีนงัดจื๊งงัดมิวนะจ๊ะมินปวงเลนนิสุนนิสักโกกุลนาตอนพระปวงนิสุนนิสักโกนะเบิร์นไหนเบิร์นต้นไหนเนาะเบิร์นก็นน้ะอคิวกรุเนาพระกรุเนา ញានប្រកបានតាមហើយเนาะញានសៀអោសៀអកៃសេគូសូសៀអកូសូបោស៊ីដែរតាមឯបងเนาะញានបោតាមឯបងเนาะព្រាបងភីប្រកបងស៊ីស៊ីព្រាមីបងស៊ីស៊ីញានមានបោស៊ីស៊ីអោចាเนาะចំសាណែចំសាណែเนาะចំសាកោណាមសុខោពុទ្ធាណមុកបាទអូវីព្រាញានបងបោថងមិនមានចំសា ਈ ធឺលន្តាបា깟កែខំមេបាเนาะកែសុំបាជីណីដងឡើងកាហា Thư à của à nào để lá lên đâu mà ta, cái tập ba này, nào sao Khá Sa Đà Ma Đề Sana, ở trong khoang à, à, thế để cho đi nữa, chăng à, kinh phải nó, no? chăng chẳng à kinh, để cho Sơn Nari mà còn à, Sơn Nari Quyên, Cú Nari Quyên Đức Chi, Tân Nari lần ở trong à, nó no? สุขะเอาลิปากัวเนาปอรางอ่ะตะปลาแต่แคมซาในแคมซาต้นเลเนาะแคมซาเลนปอทึกอ่ะตะปาแต่อลางสมปาปาในปลาต้นเลเนาะปาเลนอดีก็พระมาแตะปาเนาทำไมเนาะแงนทำไมเนาะแงปองแงนปองแต่พระาปองปองแงนเอาแต่แคมซาเลนเดียวมื่อนี้เอออใกล้อลางกนเอาแต่แคมซาอีสรานีนี้เอาอปลาไม่แต่ยาวบุยจิ้มเนาะปลาไม่แต่ยาวแคมซาเลนเล่นเต่งเตอะใกล้สมบานะคงเอเอ็นงานเนาะสุขาสัตนมาดีสนาเด็ดหกตราทำไมเนาะ โฮตระพระปวงทั้งเด้อพระโหภิตระไปจังซี่ตะกรรมกุ4กุสุอังกุสุน่ะอยู่ขันนะ4จะนั้นยันเข้ามามีเนาะงา2 4จะสุขเข้ามาปานเนาะลีบานะจ๊ะก็ปื้อจังพระโหภิทําไมโหภิเนาะพระโหภิทั้งเด้อนี่นะไปจังซี่ตะกรรมกุ4เด้อคําซาในคําซาในเนาะฌําซาบาก็นามฮอตระนะเนาะบ่ฮอซิแต่น้าและน้าปะแต่เนาะก็อโหสอ๋อเด้อ นาซาเอาก็นํามาสุขาสัธรรมะดีสนากรุณาหอพิตรานาพิตราเนา่เดชขมใายเกี่ยงนักบัรนิยามมุกุสิเนีนยสิกระนาตราเนอยู่จ้าเนาะก็บจะาเมังา่ซาเดเดอกะนาวังตระทุกะนาตราเด่นเซาเนีํามซาตรนเนาาขมซาอยมังอ่กอีามซาแทงแทงอพวังอ่อีขมซาแทงเทงอชัยสุตุนนิคันขมซาอีลานังอีบากรุณายืมเนยืมตัเนาะยืมเนาะก็นํามาอาลุนาใกล้ใกล้ตระอาลุโอใกล้ใกล้ตระหอดาเนี่ยห พอได้คอตาากรุณาอลังตะมเตพอฟ่งเอาแต่โดดาเนี่ยดาด้เนี่พอดดาเนี่ยคอดามินดเงาตะลีนวคอมดรูนาวโดตัวไี้กันไม่ตัวาต้นาฟาดเนี่ยใครเนี่ดาน้าน้อยู่ศีละนอยู่นวแต่ทำไมเนาะคอตาดาเนี่ยนี่มือไหนมือตัวไหนเนาะจิมนีจิมนี่ดเนี่ยใครเนี่จิมนี่จิมนี่คอตาาฟังลดเนี่ฟังมิโดเนี่แต่นี่นวหน้านี่นาทออนาซา นี่มินหอเพชรเดีวางหน้านี่นะถท่าวหอซะมือไหนมือตัวไหนเนาะมือหอนี่ยประองดังนี่เออปลังล่งมาเนาะเฮ่หอตรรมดาเ้าะมือนีนเนาะเนาะแต่มือนี่นี่เนาะแต่หอตรดานี่นี่เออตัดสานตัดสาตึงบางโดดพี่หนาะแต่ทำไมเนาะหอตรดาเดี๋ยนี่นี่ก้อนหนามะมือแต่เนาะมือผ่าพงแต่ดอดพี่สัร์พี่ปูรีปูรีพงแต่กระสีขาด้านตระสีต่ด้าไข่ในแขนมือผ่าใครในแขนผู้วิจตัดสานตัดสาล้ำกูแต่ ขอตระละนี่ล่ะตัวไหนเนาะลัเชีกูเตอะอตระละดวงกูเตอะอตระละกนั่อยู่ในมารีตราป่วยเตเตวาพานอยู่จ้าเตะขอละนาละมันนี่เออเนาะนาตราอังกาเอาลิป้านาะเตะไม่อะไรทั่วจอตัวเดิมเนาะนั่นเอาตราปวงโดยเจ้าเนาะทำไมปวงเนาะตราปวงน้ำปัตตาเนาะทำไมปวงเนาะพระปวงน้ำปัตนีเนาะทำไมปวงเนาะตราปวงใกล้น้ำปัสมสุขสังขตะสามิกี สังขาอปองลังกาคนนั้นนั่ลังกาคนทอ่ลังกาเนี่ยมันดูริอาแข็งนะทำไมเนาะสภพตระโวนาคาเสกยาเขมสาอีสภพตระตรากุรณาทำไมเนาะสภพอไม่จังโดแลนเถินตรากุเนาะทำไมเนาะสภพอลูกสภพอน้ำสภพโลภะสภพโทสะสภพอมหะสภพอสภพอไ่อยู่เจ้าพระองค์ตระสาต้นตระสามินหอเพมินนาเพกุเนาเข็มสาไหนเข็มสาตัณเนาะ ขํสาทุกตาทุกสะโพนทำไมน้ำตานน้ำสะโพนทำไมโลภาสะโพนทำไมโดสะสะโพนทำไมโอโลพเตียวาลุกตียวาน้ำตยาอันนี้จะละเลนดุขละนาตะละเลนอันนี้จะสะโพดุขสะโพนาตะสะโพละเลนสะโพนนี่อยู่จ้ะมินทอมิงไกรุกามาสักต่างยันเตละวิปัสสนาเงนแตละวิปัสสนาเงนอามิตะลาเนาชายตนีขามากยงนพวงยันเตละอีเน่งปาขมซาตะหาตือจันนิปันแตมือไหนมือตัวไนเนาะมือเนาะนามะอเมยสมเนาะสังฆะอปองงีเบิ้นหวัง มวยแมนข้มซาอีสังขารกรุณาทำไมเนาะสังขารกรุณาทำไมเนาะเออกะทิดากะใบดาสังกันพุ่งเชียงปีพุ่งรหัสสังขารเรีได้ทำไมเนาะสังขาสังขารกรุณาปาลีอเงาเลยกะนี่สอบปูเงาไไมเนาะสัหลังคากเอาบ้านอีสังขา อปองいいสังฆากรณนทำไมเนาาอปองสังฆากรณนทำไมเนาาอปองสีเล่นเนี่ยสีไม้่ะสีไม้ยุคสังฆากรณนทำไมเนาาอปองกรุณามิเหปาลีเห็นไหมเนาาสังขาอรโยนาหรหันอปองนาเฮเบคุสังโฆสามนีอปองเนาาสามนีระสังโฆนะจ๊ะปอรูอปองเดะมนุษย์สังโฆ สังฆะสังฆะกรณะบองมื้อนี้อะนามะนี่ลอกกะอังกัวอยู่อะปองอจุอะปองเอาอหมือမျိုးเอาไหนเอาตรงไหนน้อเอาเนาะกะปองสีขามันซิเมียะเฮ็ดทําไหนน้อสังฆาหูมาลำกูเตปู่พ้งลีบุงมื้อผาบุงปองไหนปองตรงไหนน้อปองคําวางนํามาเฮ็ดลำอยู่ตะบาเกียงเต๋น้อจ้านินี่นายโขขามือบ่อสิเกียงวินันเตปองสีขาปู่ใหม่บุงน้อปองสีขามือบ่อ มื้อบ่ปองก้ากะเอาอาฟราอาปาองค์เสาะติงเตาะปองนี่วังนี่เตะเฮ็ดสมัยเกยงเนาะมื้อบ่เกยงอยู่แต่สังฆามื้อนี่มื้อเตะนี่เนาะมื้อนี่เนาะสังฆากรณอปองกวยเต็งเตะอุญญะพรากรุเสราเบคคู่สังฆ์เบคคู่สังฆ์น่ะแต่ระหันอปองซะเนาะกอนะมาอปองสิอืมโยปอเอาสู่บางนี่น่ะเฮ็ดเล่นน่ะปองบางส้มได้อปองวังลีเตอปองวังงัดเตอปองตระยาเตอปองบ่เอาวังนี่มากินเฮ็ดทำไมเนาะเอาปองนั้นเลาะเนาะปองนี่วังโอ่งนี่วังน่ะจ้ะ ปอองงี้บางปองงี้สวังกรู้นาส,สังฆะอาปองงีเบิ่นว <p> ังเดสามแม่กี่กรู้นางีบ้าเบิ่นบ้าลัวังเดเนาะถอด่ปได้ไหมเนาะงีบ้าเบิ่นบ้าหวัวนางถ้ากราชคราฟังได้ไหมเนี่ยสามแม่กี่สามแม่กี่กรู้นสมะจิตตตาสะงี้สะเบิ่นทำไมเนาะสะงี้สะเบินเออล่ำอยู่ต่บ้านแต่แต่ศาโนตัสาสะงี้สะเบิ่นวังมาขำสาเคยสะแต่มีอุณาสะได้จื้อ พอสะแตงีเบิดตะวังนะจ๊าเนาะแคมซานี่เนาะแคมซาน้าวเนาะน่าโยขานีแตะกามุขสิบปจังสิโยขาดสะงีเบิดนี่วังเนาะสะงีนี่สะเบิดนีอะเบิ่ดงีนี่มั้ยจ๊ากุโสสะทำไมเนาะกุโสสะกานาตราอยู่แต่กุโสสะกามาวยาวิจะาสะเด็ดทำไมเนาะกุโสสะกะเกียวชุมทินสะเด็ทำไมสะเนาะกุโสสะเบิดเนี่ยเบิดตะไรเนาะเบิ่ดวังเนี่เตอะกเอาเซิงได้อยู่ตะจู้อยู่ตะเจออยู่อะปองอยู่เน้าแคมซานี่แขมซานี่ตะไรเนาะ กขนาตราสาเด็จเข้มซาเดียวังกระดื่ดเลนซาวังก็มาวิวิยาวิจารซาเด็จมซาเดียเขมซาป็นอาปราอยู่ใะปองจู้จำอริยานี่มืิตไหนเนาะอริยานี่ปองจู้จนอริยาโลกีเลซาเนาะเขามีจื้อไปเนาะจะจื้อเบิร์ไหนเบิร์ได้เนาะสะทำไมเนาะกุโซสะกอบจันกุโซสะเบอร์วัางนี้ระวังแต่งเด้อปินยาริยานี่อยู่จะเอาลิงนัดเรียอยู่เนาะรือรันวังทิ่งย่างวังกินน้ำต้องเอานี่เนาะเอาเต่า ขำซาไนขำซาต้นไหนเนาะขำซานี so so ่แตการมุกโกสิล่ำกูเอาเงลิตมางัดเอาแต่หรือรันถิ่งอย่างมาเอานี่เนาะเอาเงลิตมางัดกูล่ำกูเนาะก็จันสะตะบืนตะวังนามะหรือรันถิ่งอย่างขำซาไหนเนาะขำซาดาวเออล่ำกูตะโสงกูมือแต่มือเมตตาผาแต่ผาเมตตาปู่แต่ปู่เมตตาปู่รองมือเมตตาผาเมตตาผาร้องปู่เมตตาเมตตาสะ มินบื้นวังโลนเอาขำซาในเนาะขำซาก็เพนันทศาตินัทศาเมตตาสะเอนเท่าเมตตาสะกลางวังจะแต่งกุสุสะเนาะสะเฮาสะดาทำไมเนาะสะเฮาสะดามินเอาบื้นวังปังอาบารากรุณาล้ำอยู่ตับ้านนั้ขำซาในเนาะขำซาถ้าขำซาบ้านเราอารุบะทิ่งบาอคุณบะกรุณาก็เพาะฉะนันทำไมเบือนได้เนาะสะบื้นดาวเนาะก็นามะนิจการมุกโกสิเบจยงสิโปองค์นี้องค์ปองสือวังทศชาวังนีวางัดวังสู่จ้าแต่งอปองมันสมยากรุณามาว่าทำไมเนาะ

ก้าวเอาฐานสังฆาเด่นเอาแต่การมุขโคตรเด่นเอาแคมสาอารูเนีอยเด่นเอาถาดสังฆารัตนาเลยทำไมรัตนาเนี่าะรัตนาส่งปาจื้มเนี่ยจื้มเนี่เนาะน้ำไมตาเนาะพรารัตนารัตนาขมายเจอเลยเนาะสมจื้อสุขะขมายป๋าเนาะส่งปาพระมหาสุขะเนาะพรารัตนาดุริยาสุขะเนาะตรารัตนาตริยาสุขะเนาะสังขารัตนาพระมหาสุขะเนาะพราปวงทำไมปวงเนาะ พระราคระทำไมเนาะเงียนก็นามะพระนาสุขันะทำไมปวงบานาะเงียนปวงบาทำไมปวงบาเนาะเงีนปวงบาดุจิยาสุขนะ์ทำไมเนาะตราปวงทำไมปวงเนาะตรากรนะทำไมเนาะสะโพทำไมสะพตรากนทำไมเนาะก็นามะดุิยาสุขันะทำไมปวงบาเนาะสะโพปวงบาสีบาสะพตราบาโุกสะโพบา้น้ำสะโพสี่าโลภะสะโพโดสะสะโพนจ๊ะมีสี่โลภะโดสะสะโพน้ำสะโพนะเฮ่ทำไมปวงนาะ ตรตาบวงตัดี้เนาทำไมปวงเนาะสังขารปลงทำไมปวงเนาะสังขาสังขากรนทำไมเนาะอปองอปององจุองี้วางอยู่นะเบื่นบ้าวางกรนทำไมเบื่นบ้าวางเนาะสะเบื่นกู้โสสะทำไมสะเนาะกู้โสสะเมตตาสะสะเฮาสะดาเบื่นบ้าหรือวางนั่นเราเหตุทำไมปวงเนาะสังขารปลงปองสะตะเบื่นเนาะอิทว่าในสังขาเนาะ สังฆากรทําไมน้ออปองปอสะตะบึนน้อว่ะอีปองนึงนี่เนาะปองนึงดาวปอสะบึนมามาปองนึงแต่งเตอะสะมีบึนน้อแห่สังฆาแห่ทําไมน้อแห่สังฆาเนาะอําัยเล็ดทําไมน้อ